ต้องเรียนว่ามีภาวะหลาย ๆ อย่างที่สามารถเป็นไปได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของเส้นเอ็นในข้อไหล่นะครับที่มีอาการอักเสบนะครับหรือมีการฉีกขาดนะครับหรืออันที่2ครับมีภาวะหินปูนที่เกาะอยู่ในเส้นเอ็นอยู่ในข้อไหล่ก็จะทำให้คนไข้มีอาการปวดไหล่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปวดตอนนอนปวดตอนอยู่นิ่ง ๆ นะครับหรือว่าอันที่3ครับคนไข้มีภาวะไหล่ติดนะครับคือเวลาขยับไหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลังคนไข้ต้องการเปลี่ยนเสื้อในนะครับในคุณผู้หญิงหรือว่าเอื้อมไปหยิบของที่ด้านหลังเนี่ยครับก็จะทำให้เกิดอาการปวดไหล่ได้นะหรือว่าคนไข้ที่เป็นนักกีฬาครับใช้แร็กเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นกีฬาแบดมินตันนะครับกีฬาเทนนิสนะครับหรือว่ากอล์ฟก็เจอได้เหมือนกันครับว่ามีการปวดไหล่ภาวะตรงนี้นะครับอาจจะมีภาวะเส้นเอ็นในข้อไหล่นะครับที่เจอบ่อยคือภาวะเส้นเอ็นไบเซปนะครับที่เกาะอยู่ในข้อไหล่เนี่ยที่มีการอักเสบหรือในคนที่เป็นรุนแรงเนี่ยคือมีภาวะเส้นเอ็นฉีกขาดเกิดขึ้นนะครับส่วนคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่ตามหลังจากอุบัติเหตุนะครับที่เจอได้คือมีกระดูกที่มีการแตกหักหรือกร่อนอันที่2คือมีภาวะเยื่อหุ้มข้อที่มีการฉีกขาดเกิดขึ้นนะครับหรือบางคนอาจจะมีกระดูกข้อไหล่ที่มีการหลุดนะครับ การวินิจฉัยภาวะปวดไหล่ว่ามีโรคอะไรนะครับสิ่งที่เราต้องทำครับอันที่1ครับคือการซักประวัตินะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับต่อมาครับคือการตรวจร่างกายนะครับเพื่อที่จะไกด์เราว่าคนไข้เนี่ยครับสงสัยภาวะตรงอวัยวะส่วนไหนในข้อไหล่นะครับและทำการส่งตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าภาวะอื่นๆที่ผมกล่าวไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเอ็นในข้อไหล่ที่มีอาการอักเสบหรือฉีกขาดนะครับภาวะข้อไหล่ติดเยื่อหุ้มข้อที่ฉีกขาดนะครับซึ่งเป็นภาวะส่วนใหญ่เลยนะครับของในข้อไหล่ที่พาคนไข้มาด้วยอาการปวดไหล่นะครับไม่สามารถมองเห็นได้จากเอ็กซเรย์ครับแต่จะต้องทำการวินิจฉัยด้วยการทำ MRI ในข้อไหล่ ข้อดีของการทำ MRI ในข้อไหล่นะครับนอกจากการช่วยวินิจฉัยแล้วนะครับว่าคนไข้มีภาวะอะไรตามที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยครับยังช่วยในการไกด์ในการรักษานะครับว่าคนไข้นะครับสามารถรักษาด้วยการไม่ต้องผ่าตัดคือการกินยานะครับส่งการรักษากายภาพนะครับหรือการฉีดยาเข้าไปเฉพาะจุดในไหล่นะครับหรือว่าคนไข้ท่านนั้นเนี่ยครับมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องแก้การปวดตรงนั้นเนี่ยด้วยการผ่าตัดหรือเปล่าเช่นนะครับสมมติว่าคนไข้มีอาการอักเสบของเส้นเอ็นในข้อไหล่อันนี้เราอาจจะรักษาด้วยการไม่ต้องผ่าตัดได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา MRI ออกมาแล้วปุ๊บมีภาวะตัวเรื่องของเส้นเอ็นในข้อไหล่ที่ฉีกขาดเกิดขึ้นอันนี้อาจจะแนะนำว่าหากคนไข้ต้องการที่จะให้การปวดเนี่ยดีขึ้นนะครับอาจจะต้องทำการผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปครับ ในคนไข้ที่มีอาการปวดไหล่นะครับผมแนะนำนะครับว่าควรที่จะมาพบแพทย์ตั้งแต่เนิ่นๆครับเพื่อให้แพทย์เนี่ยครับทำการซักประวัติตรวจร่างกายและส่งตรวจวินิจฉัยที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของเอ็กซเรย์นะครับหรือในหลายๆกรณีเพื่อทำการ MRI ไหล่นะครับเพราะว่าหากเราได้รับการวินิจฉัยที่ถูกต้องว่าอาการปวดไหล่ของเราคืออะไรนะครับจะช่วยให้เราสามารถรักษาได้ตรงจุดและถูกต้องนะครับและลดโอกาสการเกิดภาวะที่รุนแรงในอนาคตครับ